เพื่อนบ้านสุดแนวทิ้งขยะลงบ้านข้างๆเหตุไม่ชอบมีขยะกองหน้าบ้านตัวเอง เพื่อนบ้านสุดแนวทิ้งขยะลงบ้านข้างๆเหตุไม่ชอบมีขยะกองหน้าบ้านตัวเอง กฎเกณฑ์การอยู่ร่วมกันในสังคมถือเป็นเรื่องพื้นฐานของมนุษย์ซึ่งแต่ละคนควรจะต้องมีน้ำใจและไม่เอาเปรียบกันยกตัวอย่างในแต่ละชุมชนหมู่บ้านก็ย่อมมีระเบียบของสถานที่นั้นๆให้ปฏิบัติตาม ล่าสุดผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์เรื่องราวชวนงงเกี่ยวกับการทิ้งขยะของเพื่อนบ้านระบุว่าภายในหมู่บ้านมีคนไปร้องเรียนนิติบุคคลเนื่องจากมีคนนำขยะมาทิ้งในถังขยะหน้าบ้านจนเต็มทำให้เจ้าของบ้านไม่สามารถทิ้งขยะของตัวเองได้นิติบุคคลจึงแก้ปัญหาด้วยการขอความร่วมมือให้ทุกคนทิ้งขยะลงถังขยะหน้าบ้านของตัวเอง แต่หากถังขยะเต็มก็ขอให้เพื่อนบ้านแบ่งที่ว่างของถังขยะให้ ล่าสุดผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์เรื่องราวชวนงงเกี่ยวกับการทิ้งขยะของเพื่อนบ้านระบุว่าภายในหมู่บ้านมีคนไปร้องเรียนนิติบุคคลเนื่องจากมีคนนำขยะมาทิ้งในถังขยะหน้าบ้านจนเต็มทำให้เจ้าของบ้านไม่สามารถทิ้งขยะของตัวเองได้นิติบุคคลจึงแก้ปัญหาด้วยการขอความร่วมมือให้ทุกคนทิ้งขยะลงถังขยะหน้าบ้านของตัวเอง แต่หากถังขยะเต็มก็ขอให้เพื่อนบ้านแบ่งที่ว่างของถังขยะให้ เมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนี้ชาวเน็ตก็ต่างถกเถียงกันว่าควรจะต่อว่านิติบุคคลหรือต่อว่าเพื่อนบ้านดี ลูกหวายชายไทยปราบเสือเหลืองมาเลเซียคว้าทองเอเชียนเกมครองแชมป์สมัยที่เจ็ด ลูกหวายทีมชายไทยร่วมใจปราบเสือมาเลเซียคว้าทองเอเชียนเกมครองแชมป์สมัยที่เจ็ดได้สำเร็จ การแข่งขันเซปักตะกร้อในกีฬาเอเชียนเกมที่หางโจวประเทศจีนวันนี้ ยี่สิบเก้า กันยายนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมชุดหญิงไทยชนะเกาหลีใต้ สองถึงศูนย์ ทีมคว้าเหรียญทองไปครองเป็นสมัยที่หกส่วนทีมชายลงสนามช่วงบ่ายพบกับคู่ปรับตลอดกาลเสือเหลือง มาเลเซีย ทีมไทยชุด เอ ประเดิมได้สวยเอาชนะไปได้ก่อน สองถึงศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดถึงสิบห้า ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ทำให้ทีมชาติไทยขึ้นนำมาเลเซียไปก่อน หนึ่งถึงศูนย์ ทีม ทีมไทยชุด บี ยังฟอร์มร้อนแรงแม้ทีมมาเลเซียจะไล่บี้แต่ก็ทำแต้มหนีเอาชนะไปได้อีก สองถึงศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสาม ยี่สิบเอ็ดถึงสิบแปด ทำให้ทีมชาติไทยเอาชนะไปได้อย่างเด็ดขาด สองถึงศูนย์ ทีมคว้าเหรียญทองไปครองเป็นสมัยที่เจ็ดและเป็นเหรียญทองที่แปดให้กับทัพนักกีฬาไทยในเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง